ครับก็กลับสวัสดีนะครับผมผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะมา cleaning day กีตาร์กันนะครับผมก็ เป็นกีตาร์ทรง Strat นะครับผมของ Fender แต่ก็มา แนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ครับอย่างแรกครับผมผ้าครับ ไว้เช็ดทางด้าน body นะครับ อาจจะมีรอย นิดนึงนะฮะ body ครับต่อไปนี่ ที่ไขสายนะครับผมเพื่อเราจะหมุนสายได้ไวขึ้นนะครับ ต่อไปพระเอกของเราคือวีนอนนะครับ บางคนถามวีนอนมาทำอะไร วีนอนเนี่ยจะเป็นวัสดุเป็นอุปกรณ์ที่ไว้ขัดพวกสแตนเลสครับเราจะขัดพวก fret ที่มันมีรอยเหงื่อของเรานะครับเขียวๆเช่นตรงนี้แต่จะซูมให้ดูใกล้ๆ นะครับวีนอน ครีมนะครับผมไว้ตัดสาย อาจจะดูเก่านิดนึงนะครับ และนี่ครับเทปครับผมแต่ไม่แนะนำให้ใช้เทปแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีความเหนียวครับ เราควรจะใช้เทปที่มันบางๆนิดนึงนะครับ แต่นี้เอาวัสดุที่หาได้ในบ้านนะครับ ก็เราอาจจะ มันก็ใช้ได้เหมือนครับ แต่ว่าเราต้องแปะบางๆนะครับ เวลาแปะลงไปเราไม่ต้องกดนะฮะ โอเค เรามาเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากการ ถอดสายก่อนเลยนะครับ เราก็ จะคลายสายไม่หมดนะครับ เราจะคลายไปสักครึ่งหนึ่งครับ พอดีเลยโอเค มันเริ่มหย่อนเราก็ต่อไป ไข ต่อสักครึ่งหนึ่ง ไป เราก็ไขไปที่เรียบร้อยสายหนึ่งยังตึงอยู่นิดนึงนะครับ ก็หย่อน เริ่มได้นะครับผมเราก็จะมาตัดใช้ครีมตัดกัน ครับ ตัดไปเลย ครีมไคคมก็ตัดทีละเส้นสองเส้นสองเส้นได้นะครับผมแต่ผมจะตัดทีละเส้น เพราะครีมผมมันไม่ค่อยดี ตัดไป โอเค ตัดสายไปที่เรียบร้อย <coughs> ทำการเอาสายออกนะครับผม ที่ผมตัดครึ่งกลางตรงนี้เพราะว่าถ้าเราถอดตั้งแต่หัวเนี่ยแล้วเราดึงออกมาเนี่ยมันจะทำให้การทำงานของเรามันล่าช้านะเพราะว่าตรงเนี้ย จะสังเกตได้ว่าตรงนี้เรามันจะเป็นขดนะครับ เวลาดึงออกไปทางด้านหลังเนี่ย มันก็จะติดนะครับ อันนี้เป็นทริคเล็ก ๆนะครับ ทำการเอาสายด้านหลังออกก่อนเลย เอาสายออกด้านหลังที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ เราก็ทิ้งครับไม่เก็บ ครับผมต่อมาเราก็จะมาถอดด้านหัวกันนิดนึงนะฮะ นี่ เราก็ดึงออกมาเลยนะครับทีละเส้น
คุณอยากเห็นลูกคุณในเวอร์ชั่นไหน
ขออนุญาตในโฆษณาครับผม
เวอร์ชั่นที่กล้าคิดและท้าทาย
ไม่มี YouTube Premium
สิ่งใหม่ๆ
เราก็ถอดไปนะครับวนไปเรื่อยๆ ข้อควรระวังของขั้นตอนนี้คือระวังสายมันจะทิ่มมือเอานะครับเพราะว่า มันเป็นลวดนะครับผมมันมีความคมของมันอยู่แล้วนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ มันอาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้ แต่ผมโดนจนชินแล้วครับ ก็เลย ระมัดระวังเป็นพิเศษนะ แล้วก็ถอดไป อยู่กับเพลงแจ๊สบรรยากาศ ชิลๆนะครับผมเหมือนฝนจะตก นี่ก็เป็นสายที่เราถอดมาเรียบร้อยนะครับ แต่เราก็จะเก็บให้มันเป็นระเบียบนิดนึงเพื่อมันจะไม่ได้เกะกะโต๊ะทำงานของเรานะครับ ปึ๊บโอเค เราก็ นี่นะครับกำเลยครับมัดเลย มัดไปเลย แล้วก็ออกมานะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไป เราก็จะเช็ดทำความสะอาดทางด้าน body แล้วก็แผงคอทางด้านคอนะครับ นี่ สังเกตได้เลยว่ามันจะมีรอยฝุ่นรอยคราบพวกนี้ครับผมก็ อันนี้นะครับโอ้โหถือว่ารอยคราบหนักใช้ได้นะครับผมขัดกันมันแน่ครับผม แนะนำให้ใช้น้ำยานะครับ แต่ว่าผมไม่มีนะครับ ก็เลยใช้ผ้าสะอาดนะครับ เช็ด บางคนอาจจะเอ้ยผ้าสะอาดจริงหรอ ก็นิดนึงครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรอยวีนอนที่เราขัด fret นะครับ อันนี้เป็นผ้าที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ เราก็จะมาเริ่มขัดทางด้าน body ก่อนเลยครับ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับผม แต่วีนอนเนี่ยผมแนะนำว่าขาดไม่ได้จริงๆนะครับ การใช้วีนอนขัด fret กีตาร์เนี่ยจะทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันรู้สึกว่าไหลลื่นขึ้นนะครับ มันจะรู้สึกไม่ติดมือแล้วก็ position การเล่น movement อย่างเงี้ยมันจะลื่นขึ้นกว่า fret ที่มันรู้สึกว่ามันมีคราบหรือมีอะไรนะครับ ก็ขัดไป ขัดได้เท่าที่ขัดได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีน้ำยานะครับเราก็ พยายาม สอดแทรกไปนิดนึงนะ หรือท่านใดสะดวกใช้ cotton bud นะก็สะดวกตามนั้นก็ได้เหมือนกันนะ cotton bud ก็จะแทรกซึมได้ ทั่วถึงกว่าการใช้มือนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนขัดหูนิดนึงนะฮะ ก็ขัดไป ผมก็ทำความสะอาดมาสักช่วงหนึ่งนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการติดเทปกาวนะครับ ติดไประหว่างไม้นะครับ เพื่อจะไม่ให้วีนอนเนี่ยมัน กัดไม้เรานะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยหรือว่าอาจจะส่งผลในการใช้งานมากน้อย นะครับ เราก็ เรื่องนี้สำคัญมากครับผม เพราะว่าคอเราเนี่ยเป็น เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เปราะบางนะครับ เพราะมันเป็นไม้นะครับ ยิ่งกีตาร์เก่าๆอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็เช็ดนะครับผมเช็ดสักนิดนึงครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการติด เดี๋ยวผมสาธิตวิธีติดสักเล็กน้อยนะครับ เนี่ยครับผมมันเป็น เทปกาวที่เหนียวอยู่ค่อนข้างประมาณนึงนะฮะ เราจึงต้อง ติดด้วยความเบาบางครับ ถ้าเป็นเทปอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่มันจะบางๆหน่อยนะเราเนี่ยสามารถแบบกดเข้าไปได้เลย เห็นไหมอันนี้มันจะเหนียวมาก แล้วก็วัดนิดนึงฮะกะเอาประมาณนี้ แล้วก็ตัดไป ปึ๊บแล้วก็แปะไปนะไม่ต้องกดเลยนะครับ คือวางไปเฉยๆครับผม พยายาม ข้อหนึ่งก็คือพยายามวางให้ติดเฟกตรงนี้นิดนึงนะฮะ โอเค ประมาณนี้ โอเคเนี่ย มันจะได้ไม่เล็ดลอดออกไปกัด body เรานะครับ แล้วก็ สักครู่ มันจะมีแง่งโผล่มานิดนึงครับ ก็ตัดทิ้งออกไป ก็แปะลงไปเลย อาจจะเห็นได้ว่ามันเกินเฟดเรามานิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆตัดออก โอเค ที่มันเกินเราก็ตัดออกนะครับ
มีเงินเก็บไว้ในบัญชีเดียว ใช้เพลินเลย ไม่
เดี๋ยวก็ไปดูตอนตัดตอนที่ผมตัดเทปกาวเสร็จแล้วก็แปะเต็มคอเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับผม ไปแล้ว ครับผมแล้วก็แปะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ อุ้ยผมลืมแปะตรงนี้อันนึงนะครับผม มันก็จะ save คอเรามากที่สุดนะครับ ก็จะเหลือแต่สแตนเลสนี่ครับ จะให้ดูรอยที่มันเป็นรอยเหงื่อ รอยที่ใครเรานะครับ ที่เราใช้งานกับมันนะครับ ก็จะเป็นรอยดำๆเขียวๆอย่างนี้นะครับ นะเราสังเกตได้เลยว่าตรงไหนเรา ตรงไหนมันดำเยอะก็แสดงว่าเราน่าจะใช้งานตรงนั้นบ่อยนะครับ position ที่เราเล่น ครับแล้วก็มาถึงขั้นตอนการขัดกันนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ผ้าหนึ่งเลย แล้วก็ต่อไปจะเป็นวีนอนนะครับ นี่ เราก็ บีบมันไว้เลยนะครับ ใช้ทุกอย่างให้คุ้มนะครับผม ประมาณนี้ก็เกินพอนะฮะไม่พอเราค่อยเติมใหม่ ครับ มันจะเป็นเนื้อครีมครับ เป็นสีชมพู ประมาณนี้ครีมมันจะเป็นสีชมพูโฟกัสไม่เอ่ย ชมพูขาวๆนะครับ แต่ในกล้องมันเห็นเป็นขาวๆเนาะ นะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนเทคนิคการใช้ผ้าเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ใช้เป็นจุดๆนะครับ นี่จะสังเกต ในผ้าผมได้ นี่ผ้าผมจะเป็นจุดๆอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เปลืองนะครับ เราก็ใช้เป็นจุดๆไป ตามถนัดเลยครับ ข้างซ้ายข้างขวาผมจะเอาจากนิ้วผมก่อนนะปึ๊บ ก็เริ่มขัดไปนะครับเริ่มที่ตรงไหนก่อนก็ได้นะฮะนี่ ขอเริ่มเป็นที่เฟส1นะครับก็ขัดเข้าไปเลย นะขัดออกไปแรงๆนะฮะ แล้วเราก็ใช้สายตาดูนะครับว่า ไอ้ตรงที่เราขัดไปเนี่ยรอยดำๆเนี่ยมันหลุดไหมนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอยผ้านะครับที่เราขัดเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะนี่ มันจะเป็นรอยดำๆอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า มันเป็นคราบขี้ไคลนะครับที่เราเนี่ยได้เล่นไปแล้วเราใช้วีนอนเนี่ยขัดออกมานะครับ มันก็จะได้ประสิทธิภาพ มันจะใส่เงาขึ้นนะครับ ให้ดูนะความแตกต่างนะครับ เป็นไงครับกับอันนี้ แตกต่างกันนะครับ เรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับผม แล้วขัดเสร็จเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็ เราก็ขัดเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมา ทำการ เช็ดคราบอีกสักรอบหนึ่งนะครับก็ไล่ไปไล่ขึ้นไล่ลง เสร็จเราก็จะดูเงาขึ้นนะครับ ราสีจับนะฮะ ใช้ผ้าไปทีละจุดสองจุดนะครับก็ผัดกันไปนะครับ แล้วก็ ขัดเสร็จ กีตาร์ที่เรารักเสร็จไปเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการลอกออกเลย นะครับ ลอกออกไป ลอกมานะครับเห็นสังเกตได้ว่านะครับเฟดเราเนี่ยมันจะดู เงาขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปทางต้นคลิปนะครับที่ไม่แนะนำให้ใช้เทปกาวนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหนียวเกินนะฮะ มันเหนียวเกินทำให้เราเวลาเราตัดหรือเวลาเราดึงออกเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะครับแต่คอมันก็ ไม่ได้มีรอยกาวมากนะครับ ถ้ามันมีรอยกาวมากเนี่ยเราก็ใช้น้ำยาหรือผ้าสะอาดเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับอย่าใช้ผ้าที่ มีวีนอนอยู่นะครับ เช็ดไป เราก็ลอกออกมา ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาใช้ผ้าอีกทีนะครับผมก็จะหาผ้าที่ไม่มีรอยวีนอนนะครับ ที่ไม่มีรอยวีนอนนะครับที่เรายังไม่ได้ใช้ตรงนั้นนะครับเช็ดคอไปอีกทีหนึ่งนะครับ เช็ดคอไปเอาให้คราบกาวออกนะครับ คอเราก็จะเงาขึ้นมาทันทีนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพใกล้ๆให้ชัดเลยนะฮะ สังเกตนะครับผมว่าคอเราเนี่ย จากตอนต้นคลิปเนี่ยต่างกันลิบลับเลยนะฮะ นะครับผม เสร็จขั้นตอนคอนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทาง body บ้างนะฮะ body นี่ ไม่มีอะไรมากครับผม เราก็ทำความสะอาดเช็ดไปเช็ดทางปิกอัพนะครับที่เราเช็ดไม่ถึงตอนเราใส่สายนะครับ เราก็เช็ดไป ทางด้านหย่องนะครับ เราก็ใช้วีนอนได้เหมือนกันเช่นเดิมฮะใช้วีนอน เนี่ยผมเวลาใช้ผมใช้แค่นี้นะครับใช้เท่าเม็ดถั่ว แปะไว้นิดนึงตรงรูแจ็คหน่อยเพื่อความเงานะครับ ก็เช็ดนะครับ เช็ดไป เช็ดไปเลยนะครับ เพื่อให้ฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยมันดูสะอาดตลอดเวลานะครับการใช้วีนอนเนี่ย แล้วก็อยู่ที่การเก็บรักษาของเราด้วยนะครับว่าเราเนี่ยเก็บรักษามันอยู่ในเคสหรืออยู่ข้างนอกเคสกีตาร์นะครับมันทำอาจจะทำให้ฝุ่นนะครับ เกาะได้แล้วก็เป็นกัดอาจจะเป็นคราบสนิมได้นะครับ
เรด็อกซอนซีดีพลัสสิงค์สำหรับรักษาอาการขาดวิตามินซีวิตามินดีและซิงค์วันละ1เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แล้วก็เช็ดไป volume นะครับโอเค เช็ดไปนะครับ อันนี้ไม่มีวีนอนนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดไป ครับผมทางด้าน body ก็ โอเคในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำยานะครับเราก็เช็ดพอให้มันดูสะอาดมากกว่าเดิม ต่อมาจะเป็นด้านหัวกีตาร์นะครับ หัวกีตาร์นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ เช็คครับว่า ฮาร์ดแวร์ทางด้านหัวของเราลูกบิดโอเคแน่นไหมตรงนี้มีโยกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มีโยกอะไรหรือเปล่านะครับ เราก็ เดี๋ยวผมจะใช้วีนอนนะครับทำความสะอาดเครื่องสแตนเลสทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไปที่ลูกบิดเลย เช็ดไปนะครับ ไม่ต้องจิ้มตลอดทุกทีก็ได้นะครับ เพราะว่าลูกบิดเนี่ยมันของผมเนี่ยมันไม่ได้ มีความสกปรกมากนะครับ ก็เลยจิ้มทีเดียวแล้วก็เช็ดไปเลยทีเดียวนะครับ ครับผม แล้วก็มาดูกัน ว่าผลงานของเรามันเป็นไงนะครับ ลูกบิดแล้วก็สายสะอาดขึ้นนะครับ นี่ ก็เป็นหลังการทำงานนะครับ ของการ cleaning day นะครับผม body ก็โอเคเงางามนะครับ ถึงจะไม่ใช้น้ำยา ก็ วัสดุตามหาตามบ้านได้ครับผม ส่วนวีนอนนี่ร้านวัสดุก่อสร้างนี่ก็มีขายตามร้านทั่วไปนะครับ ครับก็ สำหรับวันนี้นะครับผม นายนพเก้าพยัคฆ์ศรีรหัสนักศึกษา 641305 นะครับ ขอจบการนำเสนอการ cleaning กีตาร์นะครับผมเพียงแค่นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย